วัดพระธาตุดอยเล็ง พร้อมกับพระเจ้าพระสงฆ์สามเณร โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระครูสีมาอาชิโต เจ้าอาวาสวัดปันเจิง พร้อมกับศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา จุคูจุคน จุกใหญ่น้อยใจยิง และเด็กละอ่อนเยาวชนคนดีทั้งหลาย ทั่วบ้านทั่วเมือง บัดนี้ได้มาพร้อมเพรียงเรียงนางกันณมณฑลพิธี ประกอบพิธีองค์สามเณรศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา จุกใหญ่น้อยใจยิ่งท่านที่อยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ท่านที่อยู่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางเพจเฟซบุ๊กหรือยูทูบวัดพระธาตุเจ้าแฮก็แล้วกัน ขอได้ปะระตังกมะตุโน ภันเต มหาเถ เรปะมาเท นะ ทวา ขมะตุโน
มังคละวุฒิกถา สวีสว
มืดแล้ว ก็เป็นกาลาอันควรหมู่ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาทั้งมวลของหลวงปู่ครูบา ลามด้วยแก้วมณีตั้งแต่ ตั้งสี่แจกจตุรา โลกเทวดาแยกตาเสือเสียงโลโกนินสมสักแหลมใจอยู่แก้มเราลมใจ โลกเมฆไหลเนรดาพระสาแก้วแววโยง ของหลัวสูงร้อยจันไม่แข่งขันจันแดงสมุนแวน รักสวาพระสาแก้วเรียงลายมีเจิงใจ อยากฟ้าเปิง อน งามบนแปลงนางคนปีจักถือจับไปไล่หยาบย้อยนางคนปีจักถือสายสร้อยนางโยงไปหลังงง จักเกิดได้ที่หยอทุกกาวเจจนสารใน จักเกิดสั่นสนานด้วยเมตตา จากกับด้วยเสียงปี นั้นรูปที่เธอจักเกิดตกเมื่อต่างแสง จักเกิดแต่งเครื่องเล่นหลายประการเป็นประมาณดังกล่าวมานี้ถูกมา ก็จักที่แห่งตามเสียงจักตาตามเสียงเกิดกอง นั้นตัวต้องสากล ลูกมา ก็จักมีแห่งสามเสียงสัตตาสามเนียงเกิดก่อน นั้นตัวต้องสากล
สาธุ
เป็นปัญญาทรแม่นางฟ้าขึ้น
บัดนี้เป็นตะวันตก
ของโลกไปย้อน